สวัสดีครับพบกับผมมาอยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง9วันนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีกันย์นะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับราศีกันย์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่17กันยายนนะครับถึงวันที่16ตุลาคมนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวง9วันเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ดวงตั้งแต่วันที่6ถึงวันที่14มิถุนายนนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับเช่นเดิมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรง กับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ คำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ขอให้บังเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีกันย์นะครับคำพยากรณ์ใดที่ออกมาในทางไม่ดีก็ขอให้ได้รับการปัดเป่านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงช่วยกำจัดปัดเป่าให้เสื่อมสลายไปนะครับและก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับถ้าอะไรถ้าผิดพลาดมานะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีกันย์นะครับในช่วง9วัน วันที่6ถึง14มิถุนายนนี้นะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา จะสื่อพลังความหมายใดผ่านมา ให้พอรู้เป็นแนวทางครับไพ่จะดีดออกมานะครับก็คือ1ถ้วยนะครับโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีที่มีเข้ามานะครับที่ไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองที่ส่งผลในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายได้รายรับนะครับการเงินก้อนโตๆนะครับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับที่เริ่มต้นด้วยความรัก นะครับหรือถูกได้ถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆมาด้วยความรักด้วยความเมตตาปราณีนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลนะครับอย่างคนที่ว่างงานอยู่นะครับ ก็มีโอกาสนะครับในเรื่องของการได้รับผู้เมตตาปราณียื่นโอกาสดีๆการได้มีงานมีทำ นะครับหรือท่านที่ไปสมัครงานอะไรเอาไว้นะครับก็มีโอกาสได้รับการคัดเลือกเข้าไปนะครับที่ถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆมาการที่จะมีอาชีพมีรายได้ต่อไป การเริ่มต้นโครงการใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับที่จะเริ่มต้นแม้จะมี ในเรื่องของความสำเร็จอยู่แล้วก็ตามนะครับก็อาจจะมีอะไรก็มาเสริมเพิ่มเติมกับการเริ่มต้นขยับขยายต่อยอดเพิ่มสาขาอะไรเกิดขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ที่การทำงานนั้นก็ท่านด้วยทำงานด้วยความรักด้วยความใส่ใจนะครับก็จะนำพาไปสู่ความสำเร็จความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะเป็นเบื้องต้นของการทำงานการทำธุรกิจใดๆก็ตามนะครับที่เรามีความรักต่อหน้าที่เป็นเบื้องต้นก็จะนำพาให้เรา เปลี่ยนไปถึงในเรื่องของความขยันในเรื่องของความเพียรพยายามหาความรู้หาความเข้าใจ ที่จะพัฒนาไปสู่ความสำเร็จเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับที่เริ่มต้น กับการ มีความรักต่อหน้าที่ของเราต่ออาชีพของเรานะครับก็เรียกว่าเป็นข้อแรกในเรื่องของหลักบริหารการงานธุรกิจให้เกิดความสำเร็จทางธรรมะนะครับก็คืออิทธิบาทสี่นะครับก็ด้วยข้อแรกก็คือฉันทะฉันทะก็คือมีความรัก ในหน้าที่ที่เราทำอาชีพที่เราทำนะครับเป็นเบื้องต้นแล้วก็จะนำพาไปถึงในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรนะครับด้วยวิริยะแล้วก็ตามไปด้วย จิตตวิมังสาอะไรที่ไปส่งผลของความสำเร็จต่อไปนะครับ ก็คืออาศัยเบื้องต้นในการที่จะต้องรักในหน้าที่อาชีพของเรา ก่อนเป็น พื้นฐานหลักนะครับแล้วก็ราชาถือถ้วยนะครับก็ได้รับพลังที่ดีนะครับที่อาจจะ มีผู้เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับ ก็มาสนับสนุนในเรื่องของความคิดคำแนะนำหรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีๆนะครับ ที่ ทำให้เรานั้นได้รับพลังบางทีบางคนอาจจะทำงานเพียงลำพังนะครับแล้วก็อาจจะ ใช้เพียงความคิดเดียวนะครับจึงอาจจะไม่เติบโตเท่าที่ควรนะครับแล้วก็จะมีผู้เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้คำแนะนำให้กับปรึกษานะครับเพื่อชี้ทางที่จะไปสู่ความเติบโตมากกว่าเดิมในทิศทางที่ดี นะครับ แล้วก็ ความสมดุลนะครับที่เกิดขึ้นการกระจัดกระจายงาน การกระจายงานนะครับที่ให้เกิดความเหมาะสมการวางระบบระเบียบการงานที่ให้เป็น ตามระดับขั้นตอนตามความเหมาะสมนะครับถ้าทำเพียงลำพังก็จัดระบบระเบียบการงานว่างานนั้นควรจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลังนะครับอะไรต้องดำเนินการให้เสร็จก่อนอะไรที่ชะลอไว้หลังได้นะครับก็เรียงตามลำดับให้เหมาะสมถ้าทำงานร่วมกับผู้อื่นกับ ในองค์กรต่างๆนะครับหรือมีใครผู้อยู่ใต้บังคับบัญชานะครับก็มีการ พิจารณาว่างาน ชิ้นใดควรจะเหมาะสมอยู่ในตำแหน่งตรงใดนะครับเพื่อให้เกิดสภาพคล่องงานไม่ไปจกอยู่กับที่หนึ่งที่ใด นะครับให้กระจายงานอย่างถูกต้องเป็นระบบระเบียบก็จะส่งผลให้การงานนั้นรื่นไหลไปสู่ความสำเร็จเติบโต ได้อย่างต่อเนื่องได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ไปต่อมา The Devil นะครับก็ทุ่มเทนะครับด้วยความ ใส่ใจนะครับเมื่อเรารักแล้วเราก็ต้องมีการขยันมีทุ่มเทนั่นเองนะครับอย่างที่กล่าวมานะครับด้วยความใส่ใจบางท่านก็อาจจะเรียกว่าคลั่งไคล้อยู่กับสถานการณ์ของการงานก็ได้นะครับซึ่งบางทีนั้นแทบจะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเพียงพอสักเท่าไหร่นะครับบางทีดึงเวลาส่วนตัวที่จะพักผ่อนนั้น มาใช้ในการที่จะดูแลการงานธุรกิจของท่านเรียกว่าทุ่มเทสุดๆนะครับบางท่านอาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการเริ่มต้นกับธุรกิจสีเทาๆได้ด้วยนะครับที่จะมีเข้ามานะครับที่จะเกิดขึ้น ให้กับชาวราศีกันย์นะครับในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่มันไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมนะครับก็ถือว่าไปสู่ความรุ่งเรืองเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะเป็นธุรกิจสีเทาๆก็ตามนะครับแล้วก็ไปแบบต่อมา2ถ้วยนะครับพลังสนับสนุนนะครับก็มาเกื้อกูลในทิศทางที่ดีคนรักนะครับ หรือ คนในครอบครัวก็ตามที่เป็นความรักความเคารพนะครับที่จะเข้ามาเป็นพลังเกื้อหนุนเป็นแนวคิดสนับสนุนหรือพลังดวงของความรักนะครับก็เข้ามาเกื้อกูลให้เติบโต และก็รุดหน้าต่อไป3ไม้เท้านะครับที่จะเดินหน้าต่อไปกับความเติบโตที่มองการไกลไปมากกว่าเดิมแม้นบางท่านจะสำเร็จอยู่แล้วก็ตามมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับแต่ก็พร้อมที่จะเพิ่มศักยภาพให้ขยายอาณาเขตมากยิ่งขึ้นกับความเติบโต นะครับ จึงอาจจะมีการพบ คุยพูดจาเจรจาอะไรกับหลายๆฝ่ายออกสังคมบ่อยๆในช่วงนี้นะครับเพื่อไปรับคำปรึกษานั่นเองนะครับก็เรียกว่า ก็ได้คำปรึกษาที่ดีนะครับแม้ท่านจะทำงานอยู่เพียงลำพังอยู่คนเดียวแต่การที่ท่านไปออกกับพบ ผู้อื่นหลายๆคนหลายๆที่นะครับก็จะทำให้ท่านพบกับคนที่เขารอบรู้ที่มีประสบการณ์ ที่ได้แลกเปลี่ยนความคิดเข้ามานะครับก็จะทำให้ท่านนั้นความรู้เหล่านั้นมาเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองที่จะนำพาธุรกิจการงานหน้าที่นั้นให้เดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตนั่นเองนะครับก็เรียกว่าได้คำปรึกษาที่ดีๆนะครับความคิดที่ดีๆจากผู้อื่น ที่เราไปฟังไปรู้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ทำให้เราเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เดอะสตาร์นะครับเข้ามาเติมเต็มความสำเร็จความสมหวังให้เกิดขึ้น อะไรที่เคยด้อยลงไปเคยหย่อนยานลงไปนะครับก็กลับมาได้รับการปรับสมดุลสู่ความ สำเร็จดังตั้งใจปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับได้รับเกียรติได้รับชื่อเสียงนะครับเป็นที่ยอมรับในรับพลังสนับสนุน อย่างเต็มที่นะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็ราชินีถือไม้เท้านะครับผู้ที่แก้ปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จในทิศทางที่ดีและก็บริหารด้วยศักยภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ตามนะครับต้องมีศักยภาพที่ดีในการบริหาร ให้เดินหน้าสู่ความสำเร็จแม้จะมีปัญหาก็มาจุกจิกก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะแก้ไขและก็ทุ่มเทนะครับทุ่มเทพร้อมที่แก้ไขด้วยความใส่ใจ นะครับไม่ใช่เจอปัญหาแล้วปล่อยปละละเลยแล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามสภาวะตามเวลานะครับแต่จะทุ่มเท ด้วยความใส่ใจนะครับเพื่อแก้ไขปัญหานั้น ให้ได้รับการคลี่คลายเบ็ดเสร็จรวดเร็วในทิศทางที่ เหมาะสมนะครับก็ไปสู่ของความ เติบโตอย่างต่อเนื่องไพ่ใบที่9นะครับออกมาสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลง The Tower นะครับของการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะไม่ได้ เกิดขึ้นโดยในแผนงานของชาวราศีกันนะครับที่จะเข้ามาซึ่งอาจจะมีอะไรเปลี่ยนเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับโครงการใหม่ๆนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกกล่าวนะครับคนว่างงานอยู่นะครับซึ่งบางทีนั้นบางที ใครที่ไม่ได้สมัครงานไว้ก็ตามนะครับที่อาจจะถูกหยิบยื่นโอกาสมาแบบรวดเร็วสายฟ้าแลบโดยที่ท่านไม่คาดคิดนะครับอาจจะถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆนะครับอาจจะพบกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะเป็น ผู้ที่ จะเป็นเครือญาติหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต่างฝ่ายความรักของเราต่างคนรักของเรานะครับที่อาจจะมีโอกาส นะครับที่อาจจะ มีตำแหน่งว่างๆโอกาสดีๆนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนแล้วก็มอบโอกาสการงานให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับหรือพบเจอกับใครสักคนหนึ่งนะครับที่เขามีความเมตตาใจดีนะครับที่อาจจะ เกื้อกูลมอบโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นนะครับซึ่งบางที รู้จักคนรู้จักอาจจะไม่ได้เป็นญาติอะไรก็ตามนะครับแต่เป็นผู้ที่มีความเมตตาประดิษฐ์ว่ามารีนะครับมาพบกับชาวราศีกันแล้วก็เห็นว่างงานอยู่นะครับเห็นความเหมาะสมก็มีโอกาสยื่นโอกาสทางการงานนะครับให้มีหน้าที่ ที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนโดยท่านไม่คาดคิดก็ได้นะครับว่าจะได้มีเกิดขึ้นนะครับที่ถูกมอบให้ด้วยความรักความเมตตานะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นให้กับชาวราศีกันในเรื่องของการงานนะครับเด่นไปในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วง9วันนี้นะครับแล้วก็โอกาสของการเติมเต็มอะไรที่ขาดสมดุลไปนะครับที่จะได้รับ เข้ามาเติมเต็มไกลที่ชื่อเสียงเคยด้อยลงไปก็ได้รับการสนับสนุนเข้ามาเต็มที่ มากกว่าเดิมก็ได้นะครับที่ขยายพื้นที่เพราะว่าทิศทางของขยายเติบโตมากกว่าเดิมนะครับปัญหาใดๆที่มีก็ถูกแก้ด้วยความ เพียรพยายามด้วยความใส่ใจอย่างเบ็ดเสร็จนะครับเรียกว่าทุ่มเทนะครับแล้วก็มีพี่เลี้ยงผู้เป็นที่ปรึกษาก็มาให้คำปรึกษาแนะนำในทิศทางที่ดีก็นำพาสู่ความเติบโต นะครับโอกาสของการไปจับกับธุรกิจสีเทาๆนะครับบางท่านก็มีเริ่มต้นขึ้นมาได้ด้วยนะครับในช่วง9วันนี้นะครับที่บางคนนั้นอาจจะพลิกสถานการณ์ ตัดสินใจแบบรวดเร็วนะครับจากทำธุรกิจสว่างๆอยู่นะครับแล้วก็บางทีก็อยากจะพลิกแปลง บ้างนะครับเพิ่มเติมเข้ามาด้วยการตัดสินใจไปจับธุรกิจสีเทาๆขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะนะครับเพราะว่า ป้ายใต้สำรับ ปกดาบนะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรนะครับที่ทำให้ชาวราศีกันนั้นได้รับชัยชนะสู่ความสำเร็จและก็ไปสู่ความมั่นคง ได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ ความเป็น The Empress ที่ความสำเร็จนั้นเริ่มต้นนะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะและก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีใน12เดือนนะครับกับความสำเร็จนะครับแม้จะเริ่มต้น ใหม่ๆเป็นโครงการใหม่ๆก็ตามนะครับหรือใครที่ได้รับโอกาสทางการงาน ที่ได้มีงานเริ่มงานทำนะครับที่ได้หยิบยื่นโอกาสมาให้นะครับก็ทำให้ท่านเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงในสายอาชีพของท่านและก็นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในทิศทางที่ดี ทีนี้มาดูในเรื่องของ การเงินนะครับไพ่ทั้ง9ใบที่ขึ้นมาแล้วก็ไพ่ใต้สำรับอีก3ใบนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีมีแต่ The Tower ขึ้นมาในใบที่9เท่านั้นนะครับที่ บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง ที่ไปเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นอะไรที่ มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแบบปุบปับจับตันตันด่วนโดยไม่อาจบางทีก็ชาวราศีกันไม่ได้วางแผนโครงการมานั่นเอง ก็ไม่ได้ส่งผลในทิศทางเสียหายนะครับเพราะว่าไพ่ใต้สำรับนั้นก็บ่งบอกถึงความสำเร็จนะครับกับการเริ่มต้นนั้นแล้วก็ไปสู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดี มาดูในเรื่องการเงินนะครับของชาวราศีกันในช่วง9วันนี้นะครับกับการเปิดไพ่5ใบนะครับเรื่องของการเงินเดอะมูนนะครับ บางคนอาจจะมีความกังวลในสถานการณ์การเงินอยู่นะครับในช่วง9วันนี้นะครับที่อาจจะมีอะไรทำให้เกิดขึ้นในจิตใจของชาวราศีกันนะครับอาจจะความไม่ค่อยแน่นอนไม่แน่ใจในเส้นทางทางการเงินนะครับอาจจะด้วยเรื่องของรายจ่ายหรืออะไรก็ตามแต่นะครับกลัวกังวลอยู่ว่าเงินจะหลั่งไหลเข้ามา ตันตามสถานการณ์หรือเปล่านะครับ ก็ให้คลายกังวลนะครับชาวราศีกันนะครับเพราะว่าการที่เราวิตกกังวลไปก็ไม่เกิดผลประโยชน์นะครับเพราะรายได้รายรับ ที่เข้ามาก็จะเข้ามาตามสภาวะความมั่นคงรายจ่ายนะครับที่มีอยู่ก็จะเข้าไปตาม สภาวะที่มีกำหนดการของแต่ละรายการอยู่แล้วนะครับที่จะเป็นไปตาม กาลและเวลาตามลำดับตามสเต็ปนะครับถ้าเราไปกังวลก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรนะครับ แม้เราจะเป็นหนี้อยู่ก็ตามนะครับที่จะต้องจ่ายต้องชำระก็ตาม เพียงแต่เราสร้างพลังสดใสเบิกบานให้เกิดขึ้นแล้วก็คิดหาวางแผนแนวทางที่จะดึงดูดเงินเข้ามาอย่างไรให้ทันกับสถานการณ์รายจ่ายเท่านั้นพอไม่ต้องไปกังวลให้เป็นทุกข์ใจนะครับเพราะอย่างไรก็ตามการที่เรากังวลไปแล้วก็ไม่เกิดผลประโยชน์การกังวลนั้นไม่ได้ดึงดูดเงินเข้ามาในทันทีมีแต่อาจจะไปบดบังเส้นทางที่เราจะหาเงินด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับออกจากสถานการณ์นั้นได้ในทิศทางที่ดีแปดถ้วยนะครับความวิตกกังวลนั้นนะครับที่เราพะวงว่าจะมีรายได้รายรับเข้ามา ให้ทันท่วงทีหรือเปล่าจากสภาวะนั้นได้ในทางที่ดีนะครับก็จะมีงานเข้ามานะครับงานเข้ามาเยอะ ที่จะทำให้เรานั้นมีรายได้รายรับเข้ามามากมายนะครับก็จะทำให้ทันต่อสถานการณ์ที่เรากังวล กับรายจ่ายอยู่นะครับ 10 ไม้เท้านะครับการให้บริการใดๆก็มีผู้มาใช้บริการเยอะออเดอร์ก็มามากกว่าเดิมนะครับการผลิตอะไรก็ตามที่จะสร้างผลกำไรกลายเป็นลูกน้องนะครับก็อาจจะ มีในเรื่องของการขยายเวลานะครับได้รับ overtime ก็มานะครับได้เวลาได้ขยายเวลาทำงานแล้วก็ได้เงินพิเศษก็มาเสริมเพิ่มเติมก็ได้เงินก็มามากขึ้นก็เป็นทิศทางที่ ดึงดูดเงินเข้ามามากมายกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ไปต่อมานะครับ2ดาบใครที่ทำธุรกิจสื่อสารออนไลน์อยู่นะครับ ธุรกิจทางโลกโซเชียลใดๆที่จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาหมุนเวียนอย่างรวดเร็วนะครับก็ทำให้การเงินนั้น อยู่ในสภาพคล่องนะครับวันต่อวัน นะครับไม่ต้องรอระดับแบบเงินเดือน ที่1เดือนจะออกครั้งนะครับหรือบางท่านก็15วันออกครั้งที่ต้องรอกำหนดเวลานะครับแต่ว่าการทำธุรกิจทางสื่อสารออนไลน์โลกโซเชียลการ ขายการค้านะครับก็จะดึงดูดเงินเข้ามาวันต่อวันเรื่อยๆนะครับก็เส้นทางการเงินที่เข้ามาหลายๆเส้นทางนะครับให้ได้รับ นะครับก็เป็นทิศทางการเงินที่เข้ามาสภาพคล่องนะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรกังวลนะครับกับสถานการณ์ต่างๆอะไรที่จะจ่ายก็มันไปเป็นตามสภาวะนะครับเพียงแต่เราไม่ไปฟุ่มเฟือยอะไรจนเกินไป รายได้รายรับก็มากลางความสำเร็จบางคนก็มากกว่า1เส้นทางนะครับกับความสำเร็จในเรื่องการงานธุรกิจที่ดึงดูดเงินเข้ามาและก็เรื่องของโชคลาภนะครับก็ เข้ามาเกื้อกูลพอประปรายในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้มีรายได้รายรับเข้ามาทำให้ท่านนั้น ออกจากสภาวะของคนที่มีกังวลในเรื่องของการเงินอยู่นะครับหรือที่ ต้องดึงดูดเงินเข้ามาหมุนให้ทันนะครับบางคนก็มีโอกาสนะครับในการที่จะได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลนะครับที่อาจจะใครก็มา ให้ความช่วยเหลือการอุปถัมภ์ในเรื่องการเงินนะครับเพื่อที่ให้ออกจากสภาวะอะไรที่มันวิตกกังวลอยู่นะครับ ที่จำเป็นในเรื่องของรายจ่าย ก็จะทำให้ท่านออกจากสภาวะนั้นได้รับการเยียวยาแก้ไขนะครับที่มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้เมตตาใจดีก็มาเกื้อกูล ด้วยความเอื้อ ด้วยความเอื้อเฟื้ออาทรนะครับก็มาช่วยเหลือนะครับก็ขออภัยในเรื่องเสียงรถด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของ การเงินที่เข้ามานะครับก็หลายๆเส้นทางนะครับไม่ว่าจะธุรกิจที่ประจำอยู่แล้วนะครับที่มีออเดอร์ก็มาเยอะกันเรื่องของผลผลิตรายได้รายรับที่จะสร้าง กำไรเข้ามานะครับ ธุรกิจต่างโลกโซเชียลก็ดึงดูดโชคลาภก็เข้ามานะครับแต่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเดอะโมนขึ้นมาไพ่ไปได้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาเตือนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของท่านเป็นเรื่องสำคัญนะครับในช่วง9วันนี้นะครับในการเงินนะครับก็อาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่ บางทีก็อาจจะมีผู้เข้ามา สร้างสถานการณ์ให้ท่านสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการที่จะจ่ายเงินเสียเงินออกไปด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตัดสินใจเลือกนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับในช่วง9วันนี้นะครับการตัดสินใจเรื่องการเงินก่อนจะจ่ายนะครับจะใช้เงินออกไปต้องคิดพินิจอย่างรอบคอบนะครับเพราะเดิมหมุนขึ้นมาก็จะเจอกับพวก มิจฉาชีพต่างๆที่อาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ที่จะดึงดูดเงินผลประโยชน์ของท่านได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านใช้ความ ระมัดระวังอย่างรอบคอบพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับอะไรถ้าไม่กระจ่างชัดนะครับเงินก็อย่าจ่ายออกไปนะครับอะไรที่มันคลุมเครือนะครับที่ท่านมองไม่เห็นแนวทางของความปลอดภัยที่เด่นชัดก็อย่าเพิ่งจ่ายตังออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเก็บตังเอาไว้นะครับเซฟเงินของท่านไว้อยู่ใน กองคลังหรือบัญชีธนาคารหรือในกระเป๋าของท่านให้อยู่อย่างมั่นคงนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัย ในเรื่องของการเงินนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับของชาวราศีกันย์ กับการเปิดไพ่5ใบนะครับในช่วง9วันนี้นะครับความรักนะครับก็อาจจะอยู่ในสภาวะของความเสียความรู้สึกในความรักความสัมพันธ์นะครับชาวราศีกันในช่วงนี้นะครับอาจจะความรักเข้ามาไม่ค่อย สมดังใจปรารถนานักนะครับจึงทำให้เกิดอาการเบื่อเบื่อในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ได้นะครับซึ่งบางทีนั้นบางทีก็อยากจะได้รักที่ดีๆนะครับแต่ก็ไม่มีโอกาสนะครับแล้วก็ รักที่ยื่นมาให้บางทีก็ไม่รักที่เป็นรักที่ไม่เพึงปรารถนา นะครับก็เลยต้อง เสียความรู้สึกในสถานการณ์ของความรักมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากนั่งอยู่คนเดียว5ดาบนะครับ การยุติปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สงบลงนะครับ แล้วก็ The Lover นะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมา หกเหรียญนะครับ ความสมดุลนะครับ แล้วก็ อัศวินถือดาบนะครับ ความใจร้อนนะครับหรืออะไรเป็นไป ตามเป้าหมายไม่ได้นะครับแม้จะมีอยากใจเกิดขึ้น พุ่งตัวไป ในตามสภาวะที่ต้องการก็ตามนะครับแต่สถานการณ์ความรักอาจจะไม่ค่อยเอื้อคืออำนวยประโยชน์นะครับให้กับชาวราศีกันนะครับจึงจำเป็น นะครับในสถานการณ์ของ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นคน คบหรือ ชีวิตคู่นะครับก็มีโอกาสนะครับในเรื่องของการที่เข้ามาสร้างปัญหาในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้ในช่วง 9 วันนี้นะครับอาจจะด้วย ความรักความสัมพันธ์ที่ ทำให้เสียความรู้สึกนะครับบางทีก็บางคนก็ถูกปล่อยปละละเลยในเรื่องของสถานการณ์ความรักนะครับให้ อยู่กับบ้านนะครับโดยที่ให้อีกคนหนึ่งนั้นรอคอยด้วยความเหงาหงอยด้วยความรู้สึกหน่อยๆนะครับอันนี้ก็ต้องใส่ใจนะครับที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเพื่อให้ปัญหานั้นได้รับการแก้ไขให้สงบลงได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีเรียกว่ามีพลังในการที่จะขับเคลื่อนนะครับเพื่อทุ่มเท ดูแลความรักความสัมพันธ์ด้วยความใส่ใจนะครับแม้ว่าเราจะมีหน้าที่ การงานอยู่แล้วก็ตามนะครับแต่การปล่อยปละละเลยให้อีกฝ่ายหนึ่งรออยู่กับบ้านด้วยความเหงาหงอยนั้น ก็อาจจะทำให้เป็นปัญหาในความรักให้เกิดความทุกข์ไม่สบายกายไม่สบายใจได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงดูแลด้วยความใส่ใจนะครับให้ มอบความรักความสัมพันธ์ด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับอะไรที่ สมควรมอบให้ก็ให้นะครับแล้วก็ ที่ได้รับมาถ้าใครที่ได้รับมาก็ควรที่จะพยายามมอบให้กลับคืนเพื่อ ให้เกิดความสมดุลในความรักความสัมพันธ์นะครับบางคนนั้นเพียงแต่รับฝ่ายเดียวก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็เสียความรู้สึกได้เช่นกันนะครับที่บางทีนั้น ผู้หนึ่งได้รับมากมายแต่อีกฝ่ายหนึ่งนั้นไม่ได้รับอะไรเลยก็ทำให้ ความรักความสัมพันธ์นั้น ไม่ค่อยเดินหน้าสักเท่าไหร่หรือไม่เปี่ยมไปด้วยความสุขสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องรักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์นะครับเพื่อไม่ให้เกิดเป็นพิษทางจิตใจในความรักความสัมพันธ์นะครับโดยเฉพาะใครที่ได้รับมานะครับก็ควรจะถ่ายทอดออกไปกับการให้กลับคืนด้วยความรู้สึกดีๆนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไปนะครับด้วยความใส่ใจกันในทิศทางที่ดีนะครับแม้น ไพ่ที่ออกมา ไพ่ไทยสำรับนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ชาวราศีกันอาจจะมีความวิตกกังวลนะครับทำให้มีอะไรเข้ามานะครับที่ทำให้ เป็นตัวบั่นทอนความสุขในความรักความสัมพันธ์ได้ของคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับในช่วงนี้บางสถานการณ์ที่เข้ามาสร้างความไม่แน่ใจ ให้เกิดขึ้นกับชาวราศีกันนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องรักษาสมดุลในสภาวะความรักความสัมพันธ์ ให้สู่ความสมดุลเหมาะสมด้วยเติมพลังความรู้สึกดีๆเข้าหากันนะครับส่วนคนโสดนะครับในช่วงนี้บางคนก็มีโอกาสนะครับในการที่จะเกิดความรักขึ้นได้เช่นกันนะครับที่รักดีๆที่จะมีเข้ามาบางคนก็ออกไปสร้างบุญสร้างกุศลนะครับโอกาสของการ พบสิ่ง ดีๆเข้ามานะครับมาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการเดินทางนะครับที่อยากจะนำมาให้พบได้เจอในความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามารวดเร็ว ได้ด้วยเช่นกันนะครับที่จะเป็นรักที่ดีๆที่จะพัฒนาต่อไปในความรักความสัมพันธ์ของคนโสดบางคนนะครับที่อาจจะด้วยบุญบารมี บุญวาสนานะครับที่นำพาให้ได้พบได้เจอกันก็มา ได้พบแบบรวดเร็วเช่นกันในช่วง9วันนี้นะครับส่วนบางคนนะครับก็ บางทีก็อยากจะมีรักนะครับแต่ว่ามีแต่คนเบิร์นหน้าหนีนะครับก็เหมือน ไปจีบไปคบกับใครก็มีแต่ใครไม่สนใจก็ยังไม่พบความรักขึ้นก็ยังต้องโสดต่อไป นะครับส่วนบางคนนั้นก็เบื่อในสถานการณ์ของความรักนะครับที่บางทีก็เห็นสถานการณ์ความรักรอบข้าง นะครับในโลกปัจจุบันนี้นะครับที่มีทั้งส่วนมากก็ทุกข์ไปส่วนมากนะครับในความรักมีข่าวไว้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับในเรื่องของปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอย่างเนืองนองนะครับอย่าง แต่ว่าทุกๆวันที่มีข่าวในเรื่องของความรักนะครับบางทีบางคู่ก็ทำร้ายร่างกายอะไรกันนะครับที่ทำให้เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์หงุดหงิดเข้ามานะครับที่ทำให้เป็นพิษในความรักความสัมพันธ์ได้นะครับจึงทำให้คนโสดหลายๆคนนะครับที่ เห็นสภาวะความรักความสัมพันธ์ของสังคมรอบข้างก็จะทำให้รู้สึกเบื่อในความรักความสัมพันธ์จึงขออยู่นิ่งๆแบบโสดๆต่อไปก็น่าจะ เป็นความคิดที่ดีนะครับสำหรับบางท่านนะครับอาจจะคิดแบบนี้นี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักในเดือนในช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนี้นะครับโดยพอประมาณนี้ของชาวราศีกันย์นะครับก็ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ